สวัสดีครับทุกท่านนะครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Market Wake Up ในวันที่ 18 นะครับผมพฤศจิกายนพ.ศ. 2564 นะครับพบกับทุกท่านเช่นเดิมนะ วันนี้นะครับก็มีหลากหลายประเด็นแหละที่ทำให้เราต้องกังวลกัน อย่างแรกเลยเนี่ย เอาตัวของราคาน้ำมันก่อนเนาะ ถามว่าราคาน้ำมันนะตอนนี้มันเปลี่ยนแนวโน้มแล้วใช่หรือไม่เพราะเมื่อวานเนี่ยเราแนะนำว่าเฮ้ย ถ้าใครมีการถือรองอยู่อ่ะต้องระวังการหลุดในโซนของ79.5 นะครับซึ่งเมื่อคืนหลุดนะทรงภาพนี้คือขาลงแล้วนะครับณตอนนี้นะครับราคาของน้ำมัน WTI กำลังเป็นขาลง แล้วถามว่าการเป็นขาลงดังกล่าวเนี่ยมันกระทบต่ออะไรบ้างนะครับก็กระทบต่อพวกหุ้นเกี่ยวกับหุ้นของพลังงานต่างๆนะครับที่กระทบลงไปนะแต่ว่าจะดีในภาคขนส่ง โดย หุ้นต่างๆที่โดนกระทบเนี่ยไล่ตั้งแต่ตัวทางของทางสหรัฐอเมริกาเลยนะครับผมสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้หุ้นกลุ่มน้ำมันก็มีการปรับตัวลดลงไปตามนะครับทำให้กดดันกับตลาดดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์เนี่ยมีการปรับตัวลดลงไปเนี่ย 0.58% หรือประมาณสัก200กว่าจุดนะครับที่มีการลงไปนะแล้วก็ค่า VIX นะครับมีความเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ขึ้นมาแตะที่ 4.52% ถามว่าค่า VIX เกิดจากอะไรนะครับเมื่อคืนเยเลนมีการพูดถึงเกี่ยวกับ หนึ่งคือ เพดานหนี้ที่กำลังจะถึงวันจากเดิมเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะมีเพดานหนี้ประมาณวันที่3ธันวาคมเขาน่าบอกว่าเลื่อนไปเป็น15ธันวา แล้วณตอนนี้ยังไม่มีการคุยกันในเรื่องของเพดานหนี้เลยทำให้นักลงทุนก็มีความกังวลแหละว่าเพดานหนี้ดังกล่าวเนี่ยมันจะ มีปัญหาเกิดขึ้นถ้าหากว่าไม่มีการผ่านเพดานหนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีโอกาสชะงักงัน แล้วทำให้การขยายตัวที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันหายมันล้างไปหมดทุกภาพเลยก็ต้องกังวลอย่างที่2นะครับเรื่องของการที่ค่า VIX ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าความไม่แน่นอนที่คุณโจไบเดนเนี่ยส่งมาเมื่อวานความไม่แน่นอนที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของการวางตำแหน่งของผู้นำทางการเงินของทางสหรัฐนะครับโดยคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยจะพ้นวาระจากการเป็น ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ในช่วงนี้จะต้องเห็นแล้วว่าใครจะมาแทนหรือจะเป็นคุณเจอโรมพาเวลสมัยที่2มันก็ต้องแล้วแต่ครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงแต่ความไม่ชัดเจนมีขึ้นเพราะว่าคุณโจไบเดนออกสื่อโดยบอกว่ายังไม่มี คนที่จะมาแทน นะครับอาจจะเป็นการพูดที่ว่าถ้าไม่มีคนมาแทนเอาคนเก่าก่อนไหมอันนี้ก็ตีความได้หลายแบบ นะครับแต่ตลาดตีความเป็นการกังวลซะมากกว่า นี่คือภาพรวมของตลาดการลงทุนของเช้านี้ครับสำหรับตลาดหุ้นของทาง สหรัฐเองนะครับส่วนเช้านี้ของเอเชียปรับตัวลงตามตลาดหุ้นของทางสหรัฐนะครับลงมา 0.63% วันนี้บ้านเราก็มีโอกาสปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะจากประเด็นดังกล่าว แล้วก็ค่าเงินนะครับณตอนนี้ค่าเงิน Dollar Index กลับมาอ่อนค่า 0.11% ทำให้ราคาทองคำกลับมาแตะ 1,870 ราคาของค่าเงินบาทดัชนีค่าเงินบาทบ้านเรานะครับแตะต่ำสุดในรอบประมาณเกือบ3 เดือนแตะที่32 บาท 60 กว่าสตางค์ ภาพเราเห็นชัดครับว่าเงินมันเคลื่อนเนาะพอเงินมันไหลออกจากดอลลาร์นะครับทองขึ้น ตัวของบาทแข็งภาพเป็นลักษณะนี้ในช่วงนี้ ส่วนตัวของ Bitcoin นะครับก็กลับขึ้นมายืนเหนือ 60,500 นะครับแต่เรามองว่าถ้ายังไม่ยืนเหนือ 65,000 ยังเป็นฝั่งขา short ส่วนตัวของ ตัวของ BDI เมื่อวานลง 6 วันนี้ลงต่ออีก 6.61% ก็ถือว่าโอ้เละเทะนะครับที่เห็นภาพนะไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่นะครับทรงไม่ค่อยดีเลยสำหรับในเรื่องของ ค่าระวางเรือแล้วก็น้ำมันนะครับน้ำมันเมื่อวานลง WTI ลงไป 3% เบนซ์ลงไป 2% กว่าๆถามว่า ต้องพูดเรื่องน้ำมันด้วยน้ำมันปัจจัยที่ทำให้น้ำมันปรับตัวลดลงเกิดจากอะไรเกิดจาก ผู้นำของสภา วุฒิสภาของทางสหรัฐมีการเรียกร้องให้คุณโจไบเดนเนี่ยมีการพิจารณาในการ ปล่อยน้ำมันออกจากคลังนะครับก็คือทำให้น้ำมันล้นตลาดราคามันจะถูกลงนะครับมีการเรียกร้องดังกล่าวเกิดขึ้นก็จึงเป็นปัจจัยที่เข้ามากระทบกับตลาดการลงทุนนะอย่างที่เราทราบกัน นะครับ โอเค ภาพก็เป็นลักษณะนี้ตัวของพอพูดน้ำมันแล้วมันต้องโยงให้หมดครับว่าสุดท้ายมันเป็นอะไรบ้างนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับที่เห็นในวันนี้ ส่วนตัวของตลาดการลงทุนในตัวของ ทองคำล่ะนะครับทองคำใครซื้อมาเมื่อเช้าอ๋อเมื่อเช้าของเมื่อวานนี้ตอนเช้าอ่ะเมื่อวานนี้ตอนเช้าพูดงี้ดีกว่านะครับก็จะเห็นกำไรนะเนื่องจากว่ากำไรที่เราได้รับมาเนี่ยเราซื้อแถวในโซนต่ำๆเลย 1,855 นะครับ stop 1,850 นะตอนนี้ทั้ง Gold Spot และ Gold Online Future นะครับยังอยู่แถว Stop นะ Gold Spot อยู่ที่ 1,850 Gold Online Future ขยับมาหน่อยนะครับเป็น 1,852 นะ ขออภัยครับโอเคภาพรวมก็ยังเห็นเป็นทิศทางของขาขึ้นได้อยู่แต่ทางนี้ทั้งนั้นจะผ่าน 1,875 80 ได้หรือไม่ต้องติดตามกันในค่ำคืนนี้ตัวเลขที่จะมาในค่ำคืนนี้จะเป็นตัวของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาดีมากขึ้นอาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันทำให้ราคาทองคำย่อลงมาแตะ 1,850 ฉะนั้นใครมีกำไรอยู่ควรทยอยกำไร 50% ของพอร์ต แล้วอีก 50% เนี่ยไปแถว 1,875 ถึง 80 หาก ตัวเลขที่ผ่านมาของทางสหรัฐอย่างจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการเนี่ย มันมีการผิดคาดก็คืออาจจะมากขึ้นกว่าครั้งก่อนอันนั้นราคาทองคำจะ rebound ขึ้นไปแตะ 1,880 ได้ไม่ยากครับ นี่คือภาพรวมของทองคำในช่วงนี้นะครับส่วน GoldOnlineFutures Stop อย่างที่เราบอกนะครับไม่หลุด 1,852 ยังสามารถถือในฝั่ง long ได้นะครับผมด้านบน 1,878 1,882 นะครับเป็นจุดทำกำไรนะจะเข้าเพิ่มก็ 1,855 58 ซึ่งจริงๆเมื่อเช้า เมื่อวานของตอนเช้าได้ไปแล้วเนาะ ส่วน Gold Future ในซีรีส์ Z21 นะตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้ามาตรงนี้กลับมาเป็น sideway ในกรอบด้านบนติด 29,120 บาทส่วนด้านล่างนะครับติดในโซนของ 28,900 ยังวิ่งในกรอบ sideway ตรงนี้นะครับจะซื้อหรือจะ short ในกรอบนี้ได้หมดเลย ไม่ทะลุ1ครับจุดที่1เนี่ยก็คือ 28,900 ก็ยังถือในฝั่ง long ได้นะครับไม่ทะลุในโซนของ 29,120 บาทก็ยังอยู่ในฝั่ง short ได้เล่นในกรอบนี้ได้ครับ โอเค ภาพรวม ส่วนทองคำแท่งนะครับทองคำแท่งไม่แนะนำในการเข้าสถานะเช่นเดิมระวังการหลุด 28,800 ซึ่งมีโอกาสหลุดสูงเนื่องจากอะไรเนื่องจากตัวของค่าเงินบาทครับขอเข้าที่ค่าเงินบาทเลยแล้วกันเนาะนะครับค่าเงินบาทมีประเด็นเข้ามา ค่าเงินบาทณปัจจุบันนะครับกลับมาทำจุดต่ำสุดใหม่อย่างที่บอกเกือบๆในรอบ3เดือนแต่ที่32บาท60สตางค์โอ้โหใคร short กันมาตั้งแต่ที่เราแนะนำตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับก็คือ32บาท75 70ณปัจจุบันจะเห็นกำไรเนี่ยในตัว USD Future ประมาณสัก100ถึง150บาทต่อสัญญานะ ก็มองว่าณตรงนี้เองเนี่ย เราเห็นกำไรที่ชัดๆแล้วล่ะนะครับสำหรับตัวของค่าเงินบาทจะทำกำไรก่อนได้ไหมมองว่าได้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องทำกำไรก่อนตรงนี้สัก 50% เหตุหลักๆคล้ายๆกับทองเลยครับ เพราะว่าทองเนี่ยมันจะมีปัจจัยหนึ่งจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาเนี่ยในทิศทางที่ลดลงนะครับนั่นหมายความว่าการขอรับลดลงการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นอาจจะทำให้ดอลลาร์กลับมาแข็งและค่าเงินบาทจะ rebound ได้อีกหน่อย ทั้งนี้จุด stop นะครับที่เราให้ไว้แต่เดิมเนี่ย32บาท85ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเราเลื่อนลงมาเป็น32บาท75สตางค์ ถ้าไม่ทะลุตรงนี้ท่านสามารถถือในฝั่ง short ได้เป้าต่ำสุดรอบนี้มองที่32บาท50ตังค์เท่านั้นครับ ต้องลุ้นนะครับถ้าหลุด32บาท50ตังค์มีโอกาสลงแรงแต่ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาส rebound แรงเช่นเดียวกันฉะนั้นตรง32บาท60ควรทำกำไรก่อนสัก 50% เก็บของไว้ก่อนครับเก็บกำไรไว้ก่อนสักครึ่งหนึ่งเป็นหลักประกันว่าเราจะไม่ขาดทุนแน่นอน โอเค ส่วนตัวของเซ็ตล่ะ นะครับเซ็ตก็ ไม่ได้บวกหรือลบเยอะอะไรในช่วงนี้นะครับในตัวของเซ็ตเองเนี่ย นะตรงนี้นะครับตัวของเซ็ตมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อแต่ว่าวันนี้อาจจะเห็นการย่อช่วงเช้าแล้วไปต่อในช่วงบ่ายเหตุผลหลักๆคือได้รับอานิสงส์นะครับ ไม่ใช่อานิสงส์สิอานิสงส์มันคำว่าบวกเนาะได้รับปัจจัยลบนะครับจากต่างประเทศอย่างเช่นดาวโจนส์ที่ลบนิกเคอิที่ลบมีประเด็นสำคัญที่จะเข้ามากระทบกับตลาดการลงทุน ก็เลยมองว่าเซ็ตมีโอกาสย่อตัวแต่การย่อไม่หลุด 1,633 ก็ยังเป็นทรงขาขึ้นอยู่ด้านบนยังสามารถลุ้นกับโซน 1,650 ได้อยู่ในระยะสั้นๆนะครับส่วนตัวของเซ็ต50ล่ะ SET50 Future นะครับณวันนี้เองเนี่ยก็ต้องกล่าวได้ว่า ภาพณ ปัจจุบันนะครับผม ของตัวของ SET50 Future เนี่ยอยู่ในทิศทางของขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในขาขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็ ทิศทางณปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่หลุด 977 เรามองว่ามีโอกาสไปต่อลุ้นกับ 990 994 โอเคนะครับก็ยังลุ้นกับฝั่งรองได้อยู่นะถ้าใครจะซื้อเพิ่มนะครับลงไปแถว 979น่าซื้อนะครับ stop สิ้นวัน 977 นะ โอเค อ่ะก็ทำกำไรครับถ้าขึ้นไป 990 994 นะสำหรับตัวของ SET50 Future มาที่ Single Stock Future เป็นอย่างไรกันบ้าง Single Stock Future เมื่อวานเราปิดตัวของ CENTEL ไปแล้วนะครับเขาก็ลงต่อแหละดูทรงและไม่น่า work แล้วนะครับเราก็ทำกำไรนะกำไรก็สรุปได้ประมาณสักบาท1บาทถึง50ตังค์นะ โอเค ขณะที่ ตัวที่เราแนะนำต่อเนื่องนะครับยังเป็นตัวของเบมที่ยังเข้ามานะครับผมไม่หลุด8บาท70ถือต่อครับด้านบนนะครับจะเห็น9บาท50นะ ส่วนตัวของอีกตัวหนึ่งเป็นมินนะครับไมเนอร์เมื่อวาน rebound มาให้ short นะครับถ้าสิ้นวันไม่สามารถทะลุ 34 บาทนะครับเรายังเห็นแนวโน้มเป็นขาลงหรือถ้าจะ short รอการหลุด32 บาทได้ไหมได้เช่นเดียวกันปัจจัยที่ทำให้เราเชียร์ในฝั่ง short สำหรับตัวของมิ้น เนื่องจากมิ้นมี รายได้มากที่สุดเนี่ยจากในตัวของโรงแรมแล้วปรากฏว่าไปดูโรงแรมปุ๊บเนี่ยโรงแรม ในเครือโรงแรมที่มากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ยุโรปนะครับเป็นอยู่ที่ยุโรปนะที่มากที่สุดแล้วก็ยุโรปเนี่ยมีการ โรงแรมเนี่ยมากถึง 58% ของโรงแรมทั้งหมดของมิ้น โดยมิ้นเนี่ยมีธุรกิจ3อย่างก็คือมีตัวของ Minor Hotel นะครับเป็นตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็รองลงมาจะเป็น Minor Food แล้วก็ Minor ตัวของ Lifestyle ก็คือเป็นเสื้อผ้าต่างๆนะครับสองอย่างหลักๆเนี่ยก็คือ Minor ที่เป็น Hotel เนี่ยค่อนข้าง คือเขาบอกว่าไอช่วงของเดือนตุลาคมมันดีขึ้นแต่เขายังไม่ได้บอกว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกาเนี่ยที่มีการระบาดโควิดกลับมาใหม่เนี่ย มันมีประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า ตัวของทางประเทศที่มีการติดโควิดใหม่เนี่ยอย่างเช่นออสเตรียนะครับผมมีการประกาศใช้ว่าห้ามคนที่ไม่ฉีด ห้ามคนที่ไม่ฉีด วัคซีนโควิดเนี่ยออกมาโดยไม่จำเป็น นะครับแล้วเยอรมันเองเนี่ยประกาศใช้ตามด้วย นะครับมันค่อนข้างกระทบนะและการระบาดที่เยอะๆเนี่ยเราเห็นภาพอยู่แล้วว่าการท่องเที่ยวมันจะหายไปครับสังเกตง่ายๆบ้านเราครับบ้านเราก็เป็นการท่องเที่ยวพอการระบาดเยอะนักท่องเที่ยวจะเริ่มหายไปเอง อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของยุโรปเนี่ยดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับโดยโรงแรมที่มีเยอะที่สุดเนี่ยที่ตอนนี้ที่ไปสำรวจมาเนี่ยของทางมิ้นท์นะครับก็จะเป็นสเปนมากที่สุดนะครับรองลงมาเนี่ยตอนนี้มาแซงหน้าเป็นอิตาลีแล้วก็เป็นเยอรมนีซึ่ง สเปนตอนนี้ระบาดไม่เยอะแต่อิตาลีกับตัวของเยอรมนีเองกำลังทะยานขึ้น นะครับผมแล้วก็ที่4เนี่ยเป็นเนเธอร์แลนด์ก็ทะยานขึ้น นะครับภาพรวมไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ฉะนั้นเราจึงแนะนำในฝั่ง short ไม่สามารถทะลุ34ก็ยังอยู่ฝั่ง short นะครับ โอเค อ่ะ นี่คือภาพดังกล่าวที่เราพูดคุยกันเนาะ โอเค น้ำมันบอกไปแล้วอยู่ฝั่ง short นะครับ ลืมบอกกลยุทธ์เนาะสำหรับน้ำมันนะครับถ้าจะเข้า short ตรงไหนได้บ้างหน้า short นะครับก็ณบริเวณดังกล่าวเนี่ยต้องรายงานว่าการเข้า short เนี่ยจริงๆควรถือ short ตั้งแต่การหลุด 79.5 นะครับถ้า short ตรงนั้นทันเนี่ย stop ให้ที่ 80.6 ครับ ก็ไม่ไกลแต่ถ้า short ตรงนี้ไกลแน่นะครับทรงตรงนี้ไม่ค่อยสวยนะ มันจะเห็นกันตอนนี้กำลังคุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยสต็อกน้ำมันดิบของทางอเมริกาถ้าไม่มีภาพจะกลับไปเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะแล้วก็ไปแตะแถวโซนของ 81 นั่นแหละ 80 80.6 แถวๆนั้นน่ะต้องดูกันอีกทีหนึ่งฉะนั้นถ้าจะ short จริงๆอ่ะรอ rebound ขึ้นมา 80 หรือ 79.5 ได้ยิ่งดี นะครับถ้าตรงนี้ไม่ค่อยแนะนำในการเข้า short เท่าไหร่นะเพราะมันอาจจะเป็น short low ก็ได้ นะครับ โอเค rebound ค่อย short นะในตัวของน้ำมัน ส่วน Bitcoin นะครับ BTC ณปัจจุบัน rebound ขึ้นมา มันต้อง rebound บ้างครับเพราะว่าการลงของเขาเนี่ยมันลงมา5แท่งก็คือ5วันติด มันต้องมีการ rebound อยู่แล้วนะครับผมแล้วการ rebound รอบนี้มองว่าไม่น่าจะผ่านในโซนของ 65,000 นะครับทรงตรงนี้น่าจะเห็นเป็นขาลงต่อนะครับก็น่าจะเป็นลงเรื่อยๆทางนี้เนี่ยตัวของทาง อินเดียเนี่ยมีแนวโน้มที่จะห้ามในการใช้ตัวของ Bitcoin ในการ ซื้อขาย นะครับผมก็ต้องจับตาดีๆแหละว่าสุดท้ายเขาจะปรับยังไงนะครับเขาเล็งว่าจะทำนะถ้าทำขึ้นมาจริงอาจจะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าไม่ทำ Bitcoin จะกลับไปที่เดิมนะ นี่คือภาพรวมครับ ของตัวของ Bitcoin แล้วก็ระวังในเรื่องของสหรัฐด้วยที่มีการให้โบรกเกอร์ Bitcoin เนี่ยมีการรายงานว่าใครที่มี Bitcoin เกิน 10,000 เหรียญขึ้นไปเนี่ยต้องรายงานนะครับอาจจะโดนภาษีนะ อ่ะนี่คือภาพรวม มาที่คำถามกันบ้างนะครับ สวัสดีค่ะคุณยุพา คุณชาวลิตสวัสดีครับนะครับแชร์แล้วขอบคุณนะครับคุณชาวลิตนะครับผม คุณสินทรนะครับสวัสดีครับคุณประเสริฐสวัสดีครับคุณทัศนศิลป์สวัสดีครับแล้วก็คุณปัทมานะครับสวัสดีค่ะคุณกิติกามาสวัสดีค่ะคุณศรีนะครับถามมาเป็นเรื่องของค่าระวังเรือนะครับ BDI จริงๆค่าระวังเรือมีหลายค่านะแต่ BDI มันคือดัชนีรวมของค่าระวังเรือ นะครับมันมีหลายตัวมี3ตัว ภาพณปัจจุบันโอ้โหพี่เขาลงได้แบบถึงใจจริงๆเนาะนะครับเราบอกแล้วว่าถ้ายังไม่สามารถผ่านในโซนของ 2,850 อ่ะภาพยังเป็นขาลงนะดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เป็นขาลงแล้ว PTA ล่ะกับ PSL เป็นภาพยังไงก็ลงตามครับวันนี้ถ้ามีการหลุดในโซนของ 9.40 บาทผมว่ามีโอกาสลงไปถึงประมาณสัก9 บาทถ้วนๆนะต้องระวังนะครับ โอเค ส่วนตัวของ PSL นะตรงนี้นะครับหลุดแนวรับสำคัญอีกรอบหนึ่งต่ำกว่า 16.30 บาทลงไปแตะ 15.50 บาทนะปัจจุบันเนี่ยถ้าต่ำกว่าในโซนของ15 บาทจะต่ำที่สุดในรอบ 7 เดือนนะครับต้องระวังนะอย่าให้หลุด15 บาทนะทั้งนี้เนี่ยเราไม่แนะนำถือซื้อทั้ง2ตัวนะครับเพราะว่าทรงเขาเป็นขาลงทั้งคู่นะ ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับถ้าจะซื้อไปซื้อตัวอื่นดีกว่านะครับผมอย่างเช่นตัวของที่เราแนะนำเป็นตัวของ กลุ่มที่เป็น เบมน่าสนใจอยู่ยังไงก็ยังน่าสนใจนะครับ โอเค แล้วก็ คืนนี้นะครับมีคุณจินถามมาว่าถ้าตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการ มากกว่าปกตินะครับก็คือออกมาจำนวนขอรับมากขึ้นเนาะมีโอกาสที่จะขึ้นไป 1,900 หรือไม่นะครับผมในคืนนี้ ในมุมผมอ่ะผมว่า ถ้าตัวเลขมากกว่าปกติ ถ้ามากกว่าปกติอ่ะมันต้องเกิน300,000ครับ ถ้ามากกว่าปกตินะคือถ้าทะลุ 300,000เนี่ยผมว่าราคาทองอ่ะมีโอกาสกลับไปในโซนของบริเวณ 1,880 อ่ะได้แต่ 1,890 อ่ะอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะต้องใช้ปัจจัยอื่นเข้ามาร่วมด้วยแต่ถ้าเฉพาะ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการเนี่ย Impact มันไม่เยอะเท่ากับพวก Non Farm หรือว่าพวกemployment rate นะครับมันไม่เยอะเท่านั้นก็เลยมองว่าไม่น่าจะได้นะครับอาจจะขึ้นสูงสุดเนี่ยแค่ 1,880 ครับ โอเคตอบเคลียร์เนาะว่าอาจจะไม่ถึงครับ ถ้าแนวต้าน 1,880 มีโอกาสเห็นครับแต่เห็นอาจจะไม่นานนะ คุณจินนะครับสวัสดีค่ะนะครับผมแล้วก็ คุณศรีขอบคุณเข้ามานะครับแล้วก็คุณจินอีกท่านหนึ่งนะครับผมขอบคุณเข้ามานะ โอเค อ่ะวันนี้ไปไวหน่อยนะครับ โอเค ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับเราก็น่าจะลาไปประมาณนี้นะครับงั้นผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ